ครับผมวันนี้จากราคารถคันนี้นะครับป้ายแดงราคา 2,290,000 บาท วันนี้มือ 2 เหลือเพียงนะครับ 1,290,000 บาทเท่านั้นนะครับสำหรับ Mini Cooper คันนี้นะครับปี 2019 นะครับใครหามินิอยู่หรือใครเป็น FC ของมินิอยู่ไม่ควรพลาดคันนี้เลยนะครับราคาหายไป 1 ล้านแล้วนะครับ Mini Cooper คันนี้นะครับเป็นปี 2019 นะครับนะฮะสีทั้งคันนะฮะได้รับ wrap สติกเกอร์ใสมาแล้วนะครับสวยงามมากเลยนะครับผมแล้วก็คันนี้ไมล์น้อยด้วยแค่ 30,000 โลเท่านั้นเลยนะครับผมในส่วนของหน้าจอนะครับตัวนี้ต้องบอกว่าให้ความสะดวกสบายมาพร้อมแล้วนะครับเป็นหน้าจอแบบ touch screen นะครับผมนะฮะเล่นง่ายด้วยนะครับผมแล้วก็แผงหน้าปัดตัวนี้ต้องบอกว่าออกแบบมาคลาสสิกจริงๆนะครับนี่ฮะก็จะมีปุ่มนะครับให้ฟังก์ชันต่างๆให้ใช้มากมายนะครับและตัวเกียร์นะครับนี่ฮะไฮไลท์อยู่ที่เกียร์เป็นเกียร์นะครับ dual clutch 8 speed นะครับผมนี่ฮะเราสามารถปรับเป็นโทนิกได้ด้วยนะครับผมนะฮะนี่ฮะมีกล้องให้แล้วนะครับผมกล้องจาก BM นะครับแล้วก็แผง dashboard ด้านบนนี่ฮะต้องบอกว่าคลาสสิกและสวยงามมากเลยนะครับผมนี่ฮะใครที่เป็นสาวก Mini Cooper อยู่ไม่ควรพลาดนะครับคันนี้ราคาหายไป1 ล้านแล้วนะครับรถสวยมากเลยวิ่งแค่30,000 โลเท่านั้นเองนะครับรถคันนี้นะครับโครงสร้างเดิมหมดเลยนะใครที่อยู่ต่างจังหวัดสามารถซื้อออนไลน์กับทางร้านเราได้เลยนะครับผมไม่ต้องห่วงว่ารถจะมีปัญหาอะไรนะครับนี่ฮะรถเดิมๆเลยเราคัดมาอย่างดีนะครับนี่ครับภายในสวยงามมากเลยนะครับแล้วก็รองรับ Apple CarPlay แล้วนะครับผมสามารถเสียบแล้วก็เล่นเพลงดูแผนที่ได้เลยนะครับผมเนี่ยภายในจะเป็นสีดำนะครับป้ายแดงราคา 2,290,000 บาทวันนี้เราขายเพียง 1,290,000 บาทนะครับและจะส่งฟรีทั่วประเทศไทยนะครับแล้วก็สามารถจัดไฟแนนซ์ได้ทุกที่ทั่วไทยเลยนะครับผมนะฮะฝากไว้กับคันนี้นะครับ Mini Cooper ครับผ่อนเพียงเดือนละ 20,000 กว่าบาทเท่านั้นนะครับผมนะครับรบกวนกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับขอบคุณมากนะครับ